สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิได้จัดทำคลิป สูตรคัมภีร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้ปล่อยสูตรคัมภีร์ให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนผู้รอคอยสูตรคัมภีร์เนาะ มื้อนี้ก่อนสินั่นก็เปิดหูเปิดตาก่อนเบิ่งวัดว่าอารามก่อนเด้อมื้อนี้ออกมาเฮ็ด ออกมาถ่ายถ้ำข้างนอกถ่ายถ้ำวัดว่าอารามถ่ายถ้ำโบสถ์วิหาร ศาลาการประเรียนวัดบริเวณวัด อันนี้ที่ตั้งกับพระใหญ่นี่เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ที่วัดปู่ขุนนี่กำลังสร้าง สิเริ่มสร้างพระใหญ่แล้วสร้างก็กลับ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 เข้ามาแล้ว สร้างก็กลับขึ้นมาแล้วเพราะว่า กลับไปเที่ยว งานสงกรานต์กันกลับมาแล้วสร้างก็ได้อันนี้คือพระใหญ่เนาะ เห็นกันเนาะเต็มเต็มกำลังสิสร้าง สูงบ่พี่น้อง ฐานสิบสามเมตรพี่น้อง สูงสิบเก้าเมตร ฐาน ฐานกว้างสิบสามเมตร สูงสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อกำลังสิสร้าง เริ่มแล้วสร้างเข้ามาสองคนแล้วมา นั่นแล้วสิรอสิปั่นแล้ว มือรอมือปั่นก็สิถ่ายทำให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งก่อน ว่าสิเป็นมือใดกับว่าท่านหูคือกันสร้างหัวตะเขามา ก็สิเริ่มกันทำงานกันแล้วล่ะเนาะก็มีเสียงนกกระเว้าอิหยังห้อง เป็น ผู้กล่อมเพลงนำ <laughs> เป็นเสียงนกกระเว้ามวนๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำสุดคัมภีร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อที่รอคอยคัมภีร์ก็ได้วิ่งลูดอยู่บางหนึ่งหันก็ได้ได้วิ่งเขาวิ่งอยู่อันนี้บริเวณวัดพี่น้อง นี่ก็กองดิน กองดิน ที่ กองดินที่ กรรมการเอามากองไว้จะทำกองประท้าย เดี๋ยวก็เป็นบุญกองประท้ายครับประท้ายแล้วนะทบประท้ายแล้ว เมื่อนี้ก็เบิ้งอันนั้นไปสักกันพี่น้องเอ้ยเบิ้ง สถานที่บริเวณวัดของปู่ขุนกัน นี่ละกำลังสร้างนี่ก็คือโบสถ์ใหญ่ ปูนศาลาหลังแดงๆไกลๆอยู่คนกับผาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ก็เบิ้งแล้วก็จังไปเบิ้ง ไอ้ สุดคัมภีร์เงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องหลังจากเบิ้ง ธรรมศาสตร์บริเวณวัดเบิ้งพระใหญ่เบิ้ง โบสถ์เบิ้งศาลากันประเรียนแล้วก็มาเบิ้งของดีกันเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เขามาเบิ้ง คัมภีร์เงินล้านพี่น้องที่รอคอย นี่ของงวดวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะเอาให้เห็น คือ เขาหลุดพี่น้อง เขาหลุดแปด หลุดแปดหลุดศูนย์เขาหลุดศูนย์นะพี่น้องเนาะออกศูนย์หก แต่ว่าขัง คัมภีร์สองนี่ วิ่งหา หลุดพี่น้องหลุดคัมภีร์สอง ได้คัมภีร์เดียวได้วิ่งหลุด จะเขาเคยเขาตรงๆมันก็เขาติดมันก็ ธรรมดานะมันเป็น ของคำนวณเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดธรรมดาเนาะ ก็เบิ่งกันไปหาเทียมัน ไปจังไดได้ดีก็ จัดกันได้อพี่น้องเด้อ จัดกันเบิ่งกันเอา เขามาเบิ่งมานี่ สิเป็นตัวใดจัดไปจัดไปพี่น้องเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน ผู้คุณก็ให้เป็นแนวทางไปหาจับใจลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ หาซื้อลอตเตอรี่กันหาจับลอตเตอรี่กันบางเทีอาจจะเป็น รางวัลใหญ่ๆอยู่ในกลุ่มนี้ก็ว่าบ่ได้นะพี่น้องเนาะรางวัลใหญ่ๆอยู่กับ กับนี่ก็ว่าบ่ได้ เอาคัมภีร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคัมภีร์หนึ่งก่อน คัมภีร์หนึ่ง หนึ่ง บนล่างพี่น้อง มีสองสูตรเอาใส่นำกันเลย บนล่าง เลขสามตัวมาตัวสิมีอยู่ สามตัวมาตัวจับใส่กันก็ได้ไปจับกับตัวอื่นก็ได้นะพี่น้องเนาะนี่คือสามตัวมาตัวของเขา สามตัวมาหนึ่งตัว หกเก้า สามของคัมภีร์ว่าหลายดีพี่น้องเลขเคียง สามตัวมาตัว เอาไปจับได้ๆฮืดใส่ กันสามตัวนี่ ควบกันเลยก็ได้จับใส่ตัวอื่นก็ได้ จับแล้วมันก็สิออกมาตัวใดก็ปูก็สิจับให้ละเด้อบัดนี้เด้อมันออกมาละเด้อ ตัวจับ สามตัวมาตัว เลขเก่งเขาละ สามตัวมาตัวจับคู่ จับคู่แล้ว สามศูนย์ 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 สามแปด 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 แล้วก็ หกแปด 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 จักคู่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกมีหกคู่พี่น้อง มีหกคู่ สามหกแปด แล้วก็หกสี่ หกสี่ หกสี่ หกสี่เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่แล้วก็ ขึ้นไปก่อน บ่เห็นพี่น้องบ่เห็นเก้าสี่ เก้าสี่เก้าแปด เก้าแปด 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 เขียนวิ่งกันพี่น้องวิ่งกัน วิ่ง วิ่ง ตัวเดียวแขนแขนเลยพี่น้องเด้อ สามตัวเดียวแขนแขน สามตัวเดียวแขนแขน สามตัวพี่น้อง สามตัวมีสองหางพี่น้อง เก่งๆเด้อพี่น้องเด้อ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เข่งเก่งเข่งเข่งเนาะพี่น้องเนาะ จัดเลยจัดเลย ถ้าท่านได้ยับขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องเห็นแล้วแม่นแม่นว่าเห็นแล้วแม่นว่าเออนี่เห็นแล้ว นี่คือสามตัว กลมกัน กลมเด่นกัน สามตัว วิ่ง สามตัวเดียวเลยพี่น้องแขนแขนเลย แมวก็มาอยู่นำ สาม กลมเน้นกลมเด่นกัน สามศูนย์นี่แหละพี่น้อง ตัวเก่ง สามศูนย์ตัวล่องกับสามแปดพี่น้อง สามตัวกับกลมเด่นตัวนี้พี่น้อง แปดสามศูนย์ แปดสามศูนย์ ตัวล่อง นี่คือของ คัมภีร์ หนึ่ง ยับออกเด้อ อย่ามาบังกล่องเด้อเว้ยเคยบอกเลขแม่นแต่เด้นี่ เสมอว่ามาหัวซ่าเลย ให้เฮ็ดหยังกับบ่เฮ็ด เล่นอย่างเดียวแมวหน่อยสามโตสี่โตอยู่นี่ แต่ก่อนโอ้เคยเห็นอยู่ตัวมันว่าจับ แม่นเป็นจับว่างตัว บาดนี้ คัมภีร์สองพี่น้อง สอง บนล่างคือกันนั่นละของสองก็ได้ มีมาสองสูตร บนล่างคือเก่า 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 บนล่างคือเก่าบาดนี้ก็ สามตัวมาตัวพี่น้อง สามตัวมาตัวคือกันละ สามตัวมาตัวกะ สี่ สอง แปด สี่สองแปด สามตัวมาตัว สี่สองแปด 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 จับคู่ให้พี่น้องบ้านจับคู่ให้ จับคู่ ต่อไปย้ำกังเว้นจะออกมา ทายถ้ำทั้งนอกพี่ดอกมันจังแก่งจังเปิดเผยนะพี่น้องเนาะ ไปเห็นวัดว่าอารามนำบริเวณวัดบริเวณ นั่นนำจับคู่ นี่ก็มีจับคู่พี่น้องเลย หนึ่งสองสาม สี่ห้ามีมาให้หาคู่ จับคู่ จับคู่ สองสาม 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 สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เอาดึงสัตว์ไปยังละแมว สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สาม วิ่งกันพี่น้องวิ่งกัน วิ่งก็งามๆคือเก่านั่นล่ะ วิ่งก็ให้ตัวเดียว จัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ สามคือเก่า เมื่อว่า สุดหนึ่งสุดสอง วิ่งตัวเดียวคือเก่า ตัวเดียวเก่งๆคือเก่าพี่น้อง ตัวเดียว ลูด บนล่างเอาเลย จับคู่ สี่สาม แบบนี้มีหาคู่เด้อพี่น้องว่าหลาย อันหนึ่งมีหกอันนี้มีห้า ล้นเข้ามา โอ้ย ยังจะไปเอาสีแดงเขียนเริ่มข้าวเริ่มข้าว อืมล้นเข้ามา แปดหนึ่ง โอ้ยกวางเท่ากวางก็ยังเขียนไกลๆกันอยู่ แปดหนึ่งแปดสาม แปดสาม แปดหนึ่งแปดสาม ตัวเก่งตัวเด่นพี่น้องเอ้ย ตัวเก่งตัวเด่นอันนี้ให้สองกลมเด้อพี่น้องเด้อ ให้สองกลม คัมภีร์หนึ่งให้กลมเดียว อันนี้ฟันไปสองกลม เมื่อนั้นก็ล่อง กะกันธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกันตัวล่องนี่ตัวกันตัวล่องคือกันนั่นล่ะเอา ขีดให้เพิ่นนะ พอ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ให้งามหูงามตาเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมากระจัดกัดกระพาน ขีดให้มันงามตาที่สุดเป็นตะเบิ่ง ผู้ลางคนว่าขีดอย่าขีดมองว่าเห็นว่าซั่นเห็นคือเก่านั่นล่ะ เห็นเห็นพี่น้องเห็น เห็นคือเก่า โอ้มา ถ่ายทำอยู่ทางนอกเปิดเผยดีตัวแล้วเนาะกล้องก็กว้าง หันอยู่ในห้องมันแคบๆกล้องก็ได้ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ก็ดีคือกันทำยามกลางเว้น แต่ว่าตอนบ่ายสิทำได้บ่แดดส่อง ห้าแปด ปูขุน ปูขุน แคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอฟ ซี เอ้ยบาทนี่ ไปเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ เบิ่ง กว้างๆเลยเดี๋ยวนี้ออกมาอยู่นอกก็คือขยายได้กว้างดีแท้ กล้องไหม แคปหน้าจอแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วก็ได้ ไผว่าท่านหูก็บอกหมู่บอกพวกไปเด้อ พวกเขามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้ ของปู่ขุนนี่บ่ผิดบ่พลาดเท่าไรดอกมีหลายมีหลายสูตรให้เบิ่งมีหลายสูตรให้เรียกเนาะพี่น้องเนาะ หลายสูตรมีนั่นให้เรียก ของสำนักอื่นก็เริ่มเข้ามาแล้วมีหลายสำนักแล้วเข้ามาหาอยู่นี่ เดี๋ยวก็จะจัดให้ไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วก็ได้ ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ โชคๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้ใดเข้ามาติดตาม ช่องสิบหกพารวย channel ช่องตาคุณพารวย ให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองไหลมาเทมากันทุกคู่ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนอยู่สุขสบาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลเข้ากระเป๋า จนแน่นจนอังเด้อ สวัสดี